ทำดีเพื่ออะไร ในยุคที่คนทำชั่วกลับได้ดี เคยรู้สึกว่าโลกใบนี้ไร้ซึ่งความยุติธรรมกันบ้างไหมครับ บางคนใช้เวลาทั้งชีวิตในการทำความดี มันเพียรสร้างแต่กรรมดี ใช้ธรรมะเป็นแสงในการนำทางชีวิต แต่กลับต้องนอนร้องไห้อยู่ในห้องแคบๆ รำพึงรำพันกับฟ้าฝนว่า เราจะทำความดีไปเพื่ออะไร ในเมื่อทำดีแล้ว กลับไม่ได้ดีอย่างที่ใครเขาพูดกันเลย ในขณะที่คนอีกกลุ่ม ซึ่งโกหก คดโกง กดขี่ หรือคอยย่ำยีคนอื่น กลับมีรถหรู บ้านใหญ่ และได้รับการยกย่องอย่างไม่อายฟ้าไม่เกรงกรรม โลกใบนี้มันบิดเบี้ยวไปแล้วหรือ หรือแท้จริงแล้ว เราต่างเข้าใจธรรมะผิดไปตั้งแต่ต้นกันแน่ ตามความจริงอันลึกของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสเลยว่า ทำดีแล้วจะได้ดีทันที แต่ตรัสเพียงว่า ทำดีย่อมได้ดีเป็นแน่ ส่วนจะได้เมื่อใดนั้นเป็นเรื่องของกาลกรรม ไม่ใช่ความยุติธรรมในแบบที่ใจคนต้องการครับ โลกจึงดูเหมือนเต็มไปด้วยความไม่ยุติธรรม เพราะเราเอากรอบเวลาแค่ชีวิตนี้ ไปตัดสินระบบกรรมที่ซับซ้อนข้ามภพข้ามชาติ แล้วเราควรจะทำอย่างไรในโลกที่เต็มไปด้วยคนชั่วได้ดี ปลุกใจให้ธรรม ช่องพอดแคสต์ธรรมะที่จะปลุกพลังใจให้คุณลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ดีๆ ในคลิปนี้เราจะชวนทุกท่านไปหาคำตอบเรื่องนี้กัน ฟังให้จบนะครับ แล้วคุณจะมีกำลังใจในการทำความดีต่อไป โดยที่ไม่ต้องสนใจคนชั่วพวกนั้นเลย หลายคนมักตั้งคำถามว่า ทำดีแล้วได้อะไร แต่คำถามนั้นสะท้อนบางอย่างที่อยู่ในจิต คือเรายังมองความดีเป็นการลงทุนมากกว่าการหลุดพ้น ความดีจึงเหมือนสินค้าทางใจ ที่ทำเพื่อรอผลตอบแทน มากกว่าทำเพื่อความบริสุทธิ์แห่งจิต พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่า เจตนาภิกขเวกัมมังวทามิ อันหมายความว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละคือกรรม หมายความว่า แก่นของกรรมไม่ได้อยู่ที่การกระทำภายนอก หากแต่อยู่ที่เจตนาภายในใจต่างหาก เมื่อเจตนาเป็นเหตุ วิบากหรือผล ย่อมตามมาในเวลาที่สุกงอมพอดีต่อเหตุ ไม่เร็ว ไม่ช้า ไม่พลาดแม้เสี้ยววินาทีของจิต ซึ่งในยุคที่คนชั่วกลับได้ดีนั้น ไม่ได้หมายถึงกฎแห่งกรรมล้มเหลว แต่หมายถึง กรรมเก่ายังให้ผลไม่ครบ หรือกรรมใหม่ยังไม่ถึงช่วงเวลาแห่งความสุกงอม เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เพิ่งฝังในดิน บางเมล็ดงอกเร็วภายในวันเดียว บางเมล็ดใช้เวลาหลายปีจึงแทงยอด กรรมก็เช่นนั้น บางอย่างให้ผลในชาตินี้ บางอย่างต้องรอชาติหน้า และบางอย่างให้ผลทันที เช่นเดียวกับคนที่ทำชั่วแล้วได้ดี เขาอาจกำลังเสวยผลของกรรมดีในอดีตชาติอยู่ ในขณะที่กำลังก่อกรรมชั่วใหม่ โดยไม่รู้ตัว พอถึงวันหนึ่ง วิบากแห่งกรรมชั่วนั้นสุกงอม ผลที่ได้ก็จะโหมกลับมาอย่างรุนแรง เหมือนเงาที่ไม่มีวันทิ้งเจ้าของพ้นไปได้เลย พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ในอังคุตตรนิกายติกนิบาตว่า กรรมย่อมติดตามสัตว์ไป เหมือนล้อเกวียนติดตามรอยเท้าโคที่ลากมันไปเช่นนั้น ไม่มีใครหนีกรรมได้ ไม่ว่าด้วยอำนาจ เงินทอง หรือชื่อเสียง เพราะกรรมไม่ใช่สารของมนุษย์ แต่เป็นกลไกของจักรวาลที่ละเอียดเกินกว่าความเข้าใจของเรา และนี่คือสิ่งที่พระองค์ตรัสว่าเป็นหนึ่งในอจินไตยสี่ เรื่องกรรมวิบาก เป็นสิ่งที่ไม่อาจคำนวณด้วยตรรกะหรือเหตุผลของคนธรรมดา มนุษย์ในยุคนี้จึงสับสน เพราะเราถูกสอนให้วัดผลทุกอย่างด้วยความสำเร็จภายนอก จึงลืมไปว่า ผลของกรรมแท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นในธนาคารหรือกระเป๋าเงิน แต่เกิดขึ้นในสภาพของจิตของเราเอง คนที่ทำชั่วแต่ได้ดีทางโลก แท้จริงแล้วเขาได้ดีเพียงชั่วคราว เพราะขณะจิตของเขาไม่ได้สุขจริง เขาอาจมีทรัพย์ มีชื่อเสียง แต่จิตเต็มไปด้วยความกลัว ความหวาดระแวง ความไม่ปลอดภัย พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า จิตที่เศร้าหมองย่อมพาไปสู่ความเศร้าหมอง นั่นคือความจริงที่ลึกซึ้งกว่าผลลัพธ์ทางโลกมากนัก ตรงกันข้าม คนที่ทำดีแต่ยังไม่เห็นผลในตอนนี้ อาจกำลังสั่งสมพลังจิตแห่งบุญ ที่ยังไม่สุกงอมพอจะปรากฏในรูปวัตถุ แต่ได้สะสมเป็นพลังภายในใจที่มั่นคง พระพุทธองค์ตรัสในธรรมบทว่า บุญย่อมรักษาผู้ทำบุญ แต่การรักษานั้นไม่จำเป็นต้องแปลว่า ป้องกันไม่ให้จน หรือป้องกันไม่ให้เจ็บป่วย หากแต่คือการรักษาไม่ให้จิตตกต่ำ ไม่ให้จิตแปรปรวน แม้ในยามที่โลกไม่ยุติธรรมกับเรา เพราะบุญที่แท้คือพลังจิตที่สะอาด ไม่หวั่น ไม่ดิ้น ไม่หวังสิ่งตอบแทน ในพระพุทธศาสนาได้แบ่งกรรมออกเป็นสามการคือ ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม คือกรรมที่ให้ผลทันตาในชาตินี้ อุปปัชชเวทนียกรรม คือกรรมที่ให้ผลในชาติหน้า และอปราปริยเวทนียกรรม คือกรรมที่ให้ผลในภพต่อๆไป ดังนั้น ถ้าเราทำดีแล้วยังไม่เห็นผลตอนนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่า ความดีนั้นสูญเปล่า เพียงแต่ผลของกรรมยังไม่ถึงเวลา การเร่งให้กรรมดีเห็นผลทันที ก็ไม่ต่างจากการเร่งผลไม้ที่ยังไม่สุกให้หวาน เพราะจะได้เพียงรสขมของความคาดหวัง ไม่ใช่ความหวานแห่งผลบุญที่แท้จริง
มนุษย์ในยุคดิจิทัลต้องการทุกอย่างทันที ทำดีวันนี้ต้องได้ดีพรุ่งนี้ แต่ในธรรมะไม่มีคำว่าทันที มีแต่เมื่อถึงเวลา พระพุทธเจ้าทรงเตือนไว้ว่า กัมมัสโกมหิ เราเป็นเจ้าของกรรมของตน หมายความว่าไม่มีใครมาปรับสมดุลให้แทนเราได้ ไม่มีพระเจ้า ไม่มีโชคชะตา มีแต่กรรมที่เราทำด้วยใจเราเอง และเมื่อเหตุครบ ผลย่อมเกิด แม้เจ้าตัวจะลืมไปแล้วก็ตาม ในทางจิตวิทยาพุทธ จิตที่ยึดถือว่าทำดีแล้วต้องได้ดี คือจิตที่ยังไม่พ้นจากตัณหา หรือความอยาก เพราะการอยากได้ผลของความดี ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของความอยากที่แฝงตัวในคราบของความดี เมื่อใดที่ความดีมีเงื่อนไข ความดีนั้นก็กลายเป็นเครื่องพันธนาการ แทนที่จะเป็นทางพ้นทุกข์ คนที่ทำดีแล้วทุกข์ เพราะหวังผลแห่งความดี คือคนที่ยังไม่เข้าใจว่า ความดีไม่ใช่สกุลเงิน แต่คือสถานะของจิตที่บริสุทธิ์ในขณะทำ บางคนอาจตั้งคำถามว่า ถ้าความดีไม่มีผลตอบแทน แล้วจะทำดีไปเพื่ออะไร คำถามนี้ฟังดูเรียบง่าย แต่แฝงด้วยรากลึกของจิตที่ยังมองโลกด้วยมุมของการแลกเปลี่ยน เพราะในโลกของสมมุติ เราเติบโตมากับเงื่อนไขเสมอ เรียนเพื่อสอบ ทำงานเพื่อเงิน รักเพื่อให้ถูกรักกลับ แต่ในทางพุทธะ การทำดีแบบไม่หวังผล ไม่ใช่เพื่อที่จะได้อะไรเลย นั่นต่างหากคือความดีสูงสุด เพราะจิตที่ทำดีโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน คือจิตที่เริ่มพ้นจากวงจรแห่งกรรม พระพุทธเจ้าทรงเรียกการกระทำเช่นนี้ว่า กุศลกรรมที่บริสุทธิ์ เพราะกรรมดีที่บริสุทธิ์ย่อมคงอยู่ยาวนาน เนื่องจากไม่ได้ถูกเจือด้วยตัณหาหรืออุปทานนั่นเอง
ในโลกปัจจุบัน เราเห็นคนโกงได้ดี คนพูดเท็จได้ตำแหน่ง คนไร้ศีลธรรมกลับได้รับเสียงปรบมือ สิ่งเหล่านี้ทำให้จิตของผู้เห็นเกิดความคับข้อง เพราะรู้สึกว่า ธรรมะไม่มีจริง แต่หากมองให้ลึก จะเห็นว่าโลกไม่ได้ผิด กรรมก็ไม่ได้ผิด มีเพียงสายตาของเราที่มองอย่างไม่ครบวงจรแห่งเหตุและผล พระพุทธเจ้าทรงเปรียบคนที่เห็นกรรมเพียงครึ่งเดียว เหมือนคนมองพระจันทร์ตอนขึ้นครึ่งดวง แล้วสรุปว่าไม่มีทางกลมเต็ม เพราะยังไม่เห็นถึงปลายรอบเวลา กรรมของคนแต่ละคนมีระยะเวลาสุกงอมต่างกัน บางคนทำชั่วแล้วได้ดีในสิบปี แต่ตกนรกในอีกสิบชาติ บางคนทำดีแล้วทุกข์ตอนนี้ แต่สุขยิ่งใหญ่ในภพหน้า ไม่มีใครหนีพ้นวงจรแห่งเหตุและผลไปได้แม้แต่ผู้มีอำนาจที่สุดในโลก เพราะธรรมะไม่เคยเป็นเครื่องยืนยันความยุติธรรมของโลกภายนอก แต่เป็นเครื่องวัดความยุติธรรมของจิตภายใน พระพุทธเจ้าทรงรู้ว่ามนุษย์จะไม่มีวันพอใจในโลกที่เปลี่ยนไปตามกรรมของคนอื่น จึงตรัสให้หันกลับมาดูกรรมของตนเอง ว่าในแต่ละวันเราสร้างอะไรไว้กับจิต พระองค์ตรัสว่า จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว เมื่อจิตคิดดี พูดดี ทำดี แม้โลกจะยังไม่ตอบแทน แต่จิตนั้นได้หลุดพ้นไปแล้วครึ่งหนึ่ง จากความเร่าร้อนของกิเลส
ลองสังเกตให้ดีๆนะครับ คนที่ทำชั่ว แม้จะรวยล้นฟ้า แต่ใจของเขามักไม่เคยสงบ เพราะความกลัวซ่อนอยู่ในทุกมุม ความกลัวถูกเปิดโปง กลัวถูกเอาคืน กลัวสูญเสีย นั่นคือวิบากทางจิต ซึ่งเกิดทันทีหลังจากกรรมชั่วเกิดขึ้น ส่วนคนที่ทำดี แม้ไม่มีใครเห็น แต่เมื่อหลับตา จิตของเขากลับนิ่งเย็น มีความอิ่มบางอย่างที่เงินซื้อไม่ได้ นั่นคือวิบากของกรรมดีที่เกิดในปัจจุบัน ไม่ต้องรอชาติหน้า ไม่ต้องรอโลกหน้า มันอยู่ตรงที่ความสงบในใจขณะนี้เอง พระพุทธองค์ทรงสอนว่า กรรมมีสามระดับ คือ กรรมทางกาย กรรมทางวาจา และกรรมทางใจ สิ่งที่ลึกที่สุดคือกรรมทางใจ เพราะเป็นต้นน้ำของอีกสองกรรมทั้งหมด ใจคิดอย่างไร วาจาและกายก็จะตามอย่างนั้น ดังนั้น การทำดีจึงไม่ได้วัดจากสิ่งที่เห็น แต่จากสิ่งที่ใจรู้ ถ้าใจเราทำดีเพื่อหวังผลดี ความดีนั้นก็ยังคงมีเชื้อของตัณหาอยู่เล็กน้อย เปรียบเหมือนน้ำที่ใส แต่ยังขุ่นเพราะมีฝุ่นละเอียดลอยอยู่ แต่ถ้าใจทำดีเพราะเข้าใจว่า นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องต่อธรรมะ ความดีนั้นก็จะกลายเป็นพลังบริสุทธิ์ที่ไม่ขึ้นต่อคำชม คำด่า หรือรางวัลใดๆ ในพระไตรปิฎกยังกล่าวถึงอเนกกรรมวิบาก หมายถึง กรรมหนึ่งอาจให้ผลได้หลายทาง เช่น คนหนึ่งพูดโกหกเพียงเพื่อเอาตัวรอดในสถานการณ์หนึ่ง ผลของกรรมนั้นอาจไม่ได้ให้ตกต่ำทันที แต่จะสะสมพลังแห่ง มิจฉาวาจาในจิต และเมื่อถึงเวลาที่จิตอ่อนแอ วิบากนั้นจะส่งผลให้ชีวิตเต็มไปด้วยการถูกหลอก ถูกโกหก หรืออยู่ในสังคมที่ไม่จริงใจ เพราะจิตนั้นดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับตัวมันเอง เช่นเดียวกัน คนที่พูดจริง แม้จะเสียผลประโยชน์ชั่วคราว วิบากของสัจจวาจา จะทำให้จิตมั่นคง มีพลังแห่งศรัทธาในตัวเอง และนั่นคือรางวัลที่แท้จริงของผู้ทำดี ผู้ที่มีจิตเข้มแข็งและไม่หวั่นไหว ซึ่งตรงกับอีกหนึ่งคำตรัสของพระพุทธเจ้า สัจจังเวอมตาวาจา แปลว่าคำจริงคือวาจาอมตะ หมายความว่า ความดีใดที่เกิดจากจิตจริง จะไม่มีวันสูญหายไป ไม่ว่าจะในชาติใด ภพใด เพราะความดีไม่ใช่สิ่งที่ต้องได้รับการมองเห็น แต่เป็นพลังที่คงอยู่ในกระแสจิตตลอดไป กรรมจึงไม่ใช่เรื่องของการตอบแทน แต่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระดับจิต ทุกครั้งที่เราทำดี จิตของเราจะยกขึ้นระดับหนึ่งจากความมืด แม้โลกจะไม่เปลี่ยนไป แต่เรากำลังเปลี่ยนจากภายใน และนั่นคือการชนะกรรมแบบพุทธะนั่นเอง
ในแง่ลึกของพุทธจิตวิทยา พระองค์ทรงอธิบายว่า จิตมีธรรมชาติไหลไปตามกรรมที่ตนสั่งสม จิตที่เคยชินกับการทำดี ย่อมไหลไปสู่ความสว่าง แม้ต้องผ่านความทุกข์หรือความอยุติธรรมในโลก ก็จะไม่จมอยู่กับมัน เพราะมีฐานกรรมดีคอยค้ำ แต่จิตที่เคยชินกับการทำชั่ว ย่อมไหลไปในทางมืด แม้จะได้ลาภยศสรรเสริญก็จะไม่อิ่ม เพราะจิตนั้นไม่รู้จักหยุด ความอยากจึงกลืนกินผลของความดีที่ตนเคยมี พระองค์จึงตรัสว่า กิเลสย่อมกินบุญเหมือนหญ้ารกกินน้ำในนา หมายถึงถ้าทำดี แต่ใจยังเต็มไปด้วยกิเลส ผลของความดีนั้นก็ไม่ต่างจากการรดน้ำในที่ซึ่งมีวัชพืชมากมาย ความจริงแล้ว การทำดีไม่ใช่เครื่องแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้ดี แต่คือการฝึกจิตให้มีพลังในการไม่ทุกข์ แม้เมื่อเจอความไม่ยุติธรรม เพราะธรรมะไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้โลกยุติธรรม แต่เกิดขึ้นเพื่อให้ใจยุติธรรมกับตัวเอง เพราะแท้จริงแล้ว สิ่งที่เรียกว่าทำดีแล้วได้ดี ไม่ได้หมายความว่าดีจะต้องมาทันที และทำชั่วแล้วได้ชั่ว ก็ไม่จำเป็นต้องหมายความว่า ชั่วจะต้องมาทันตาเห็น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่า กัมมะหรือกรรมทั้งหลาย มีผลแน่นอน แต่กาละหรือเวลาที่จะให้ผลนั้นไม่แน่นอน บางกรรมให้ผลในชาตินี้ บางกรรมให้ผลในชาติหน้า และบางกรรมก็ให้ผลในชาติถัดๆไป นั่นคือสิ่งที่เรียกว่ากรรมสามกาล ถ้าจิตของเรายังคงหมุนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร หรือการเวียนว่ายกายเกิดนั้น กรรมก็ยังอยู่กับเราเหมือนเงาที่ไม่เคยทิ้งตัว ดังนั้นคนที่ทำชั่วแล้วดูเหมือนรวยขึ้น ดูเหมือนประสบความสำเร็จในโลกนี้ แท้จริงแล้วเขาอาจกำลังใช้บุญเก่าที่สร้างไว้ในอดีตชาติ ในขณะที่เขากำลังก่อกรรมใหม่ในชาตินี้โดยไม่รู้ตัว บุญเก่ากำลังหมดไป และกรรมใหม่กำลังต่อยอดให้หนาแน่นยิ่งขึ้น เหมือนคนที่กินเงินเก่าที่ฝากธนาคารไว้ แต่ไม่เคยเติมเพิ่ม วันหนึ่งมันจะหมดไปแน่ๆ ต่างจากผู้ที่ยังคงทำดี แม้ยังไม่เห็นผลในทันที แต่การสะสมต้นทุนกรรมดีนั้น จะหนุนส่งให้จิตสว่างขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลาที่กรรมดีนั้นสุกงอม ผลก็จะผลิบานขึ้นอย่างมั่นคง ไม่ต้องอาศัยโชค ไม่ต้องอาศัยโอกาส เพราะมันคือผลของเหตุที่สร้างไว้ด้วยมือของตนเอง
ในพระสูตรหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า กัมมสกตาสัทธา คือผู้มีความเชื่อในกรรม ย่อมไม่หลงไปตามความอยุติธรรมของโลก เพราะเข้าใจว่า ความดีไม่ได้สูญ ความชั่วไม่ได้หาย แม้ในสายตาของโลกอาจดูว่า คนชั่วกลับได้ดี แต่นั่นคือแค่ส่วนของผลกรรมเก่าที่ยังให้ผลอยู่ ยังไม่ได้ถึงวาระของกรรมชั่วที่เพิ่งก่อขึ้น เหมือนคนที่กินผลไม้จากต้นเก่า แต่กำลังปลูกต้นพิษในสวนของตนเองโดยไม่รู้ตัว พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เคยกล่าวว่า อย่าดูกรรมแค่ชั่วขณะ ดูให้ถึงที่สุดแห่งกรรม ประโยคนี้เหมือนคำเตือนให้เราหยุดตัดสินว่า โลกไม่ยุติธรรม เพราะความยุติธรรมของโลกอยู่ในระดับของมนุษย์ แต่ความยุติธรรมของกรรมอยู่ในระดับของธรรมจักร ที่หมุนโดยไม่ขึ้นกับอำนาจหรือชื่อเสียงของใคร ดังนั้นหากจะต้องตอบคำถามที่ว่า แล้วจะทำดีไปเพื่ออะไร ถ้าคนชั่วได้ดีกว่า คำตอบก็คือ ทำดีเพื่อไม่ให้จิตเราชั่ว เพราะเมื่อจิตชั่ว มันจะหมักหมมความทุกข์ไว้ภายใน แต่เมื่อจิตดี มันจะค่อยๆเบิกบานขึ้นเอง แม้จะยังไม่เห็นผลภายนอก การทำดีจึงไม่ใช่การซื้อผลตอบแทน แต่คือการชำระจิตของเราให้พ้นจากความมัวหมอง เพราะฉะนั้น คนที่ทำดีแต่หวังผล ก็จะยังคงสร้างกรรมด้วยความยึดมั่นถือมั่น ส่วนคนที่ทำดีเพราะเห็นว่า ความดีคือทางเดียวที่ทำให้จิตหลุดพ้นจากความเศร้าหมอง จะเข้าใจว่า นั่นคือกุศลกรรมที่นำไปสู่ความบริสุทธิ์ที่แท้จริง พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า จงอย่าทำดีโดยหวังผล เพราะการหวังผลคือเชื้อแห่งทุกอย่างหนึ่ง เมื่อเราทำดีแล้ว หวังให้ได้ดีทันที แต่โลกไม่ตอบสนองตามใจ เราจะเริ่มรู้สึกผิด หดหู่ หรือโกรธชะตาชีวิต ทั้งหมดนั้นคือทุกข์ที่เกิดจากอุปทาน หรือการยึดมั่นถือมั่นในผลนั่นเอง พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า โลกนี้มีความไม่เสมอภาคเป็นธรรมดา หมายความว่า ความดีไม่เคยชนะในสนามโลก ธรรมะไม่สอนให้เราทำดี เพราะจะได้รางวัลตอบแทน แต่บอกให้เราทำดี เพราะความดีคือสิ่งเดียวที่ทำให้จิตหลุดพ้นจากวงจรแห่งการชดใช้ ถ้าเราทำชั่ว เพราะเห็นว่าชั่วได้ดี นี่คือสัญญาณว่า เรากำลังถูกหลอกโดยภาพลวงของกรรมที่ยังไม่ให้ผล เพราะผลชั่วอาจไม่มาทันใจ แต่มันจะมาแน่นอน และเมื่อมา มันจะไม่ถามว่า ตอนนั้นคุณตั้งใจหรือเปล่า เพราะกรรมไม่สนใจคำแก้ตัว มันรู้เพียงว่าจิตตอนนั้นเป็นอย่างไร
พระพุทธองค์ทรงเปรียบกรรมเหมือนเงาที่ตามตัว แม้หนีขึ้นฟ้า ดำดิน หรืออยู่ที่ไหนๆบนโลกใบนี้ ก็ไม่สามารถหนีเงาของตนเองได้ กรรมจึงไม่ใช่เครื่องมือของเทพ ไม่ใช่คำสาปของใคร แต่เป็นกลไกของธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่สุดคือ เมื่อเหตุเกิด ผลย่อมเกิดตามเหตุ และความจริงอันนี้ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้น คนที่ทำชั่วแล้วดูเหมือนได้ดีในตอนนี้นั้น ไม่ใช่เพราะโลกไม่ยุติธรรม แต่เพราะโลกกำลังทำงานตามเหตุแห่งกรรมต่างหาก เพียงแต่สายตาของมนุษย์มองไม่เห็นเส้นเวลาอันยาวไกลนั้น เรามองเห็นเพียงเศษหนึ่งของวัฏฏะ แล้วไปตัดสินทั้งวงกลมของชีวิตด้วยเศษเสี้ยวนั่นเอง คนที่เข้าใจกรรมจึงไม่เคยถามว่าทำดีเพื่ออะไร เพราะรู้แล้วว่าทำดีไม่ได้เพื่อให้โลกเห็น แต่เพื่อให้จิตตนเองเห็นความจริง พระไตรปิฎกกล่าวไว้ในขุททกนิกายว่า โยจะวสสตังชีเว ทุสสีโลอัสมาหิโต เอกาหังชีวิตังเสโยสีโล ยัสสะสุสมาหิโต แปลว่า คนที่อยู่ร้อยปี แต่ประพฤติชั่ว สู้คนที่อยู่เพียงวันเดียว แต่มีศีลมั่นคงไม่ได้ เพราะคุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ความยาวนาน แต่อยู่ที่คุณภาพของจิตในแต่ละขณะ เมื่อมองด้วยสายตาแห่งธรรมแล้ว เราจะเริ่มเห็นว่า การทำดีไม่ใช่การต่อรองกับกรรม แต่คือการคืนสมดุลให้จิตวิญญาณ เมื่อเราทำดี จิตจะคลายจากความกลัว ทำให้เราไม่หวั่น แม้ในวันที่โลกไม่ยุติธรรม เพราะเรารู้แล้วว่า ความยุติธรรมของโลกกับความยุติธรรมของธรรมไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน คนจำนวนมากในยุคนี้ไม่ได้ทุกข์เพราะกรรม แต่ทุกข์เพราะความรู้สึกว่า โลกไม่ยุติธรรม เราทำดีแต่กลับไม่ได้ดี เราอดทนแต่กลับโดนเอาเปรียบ เราซื่อสัตย์แต่กลับโดนหักหลัง จิตมันเลยตั้งคำถามว่า หรือแท้จริงแล้ว ความดีไม่มีอยู่จริง แต่รู้ไหม นั่นแหละคือจุดที่กรรมเริ่มทดสอบเรา กรรมไม่ได้ให้รางวัลคนดีทันที เพราะถ้าให้เร็วไป จิตจะติดในผล และไม่รู้จักความบริสุทธิ์แท้ของการให้โดยไม่หวังสิ่งใด พระพุทธเจ้าทรงผ่านสิ่งนี้มาก่อนครับ พระองค์ถูกใส่ร้าย ถูกท้าทาย ถูกเย้ยหยัน แม้ในวันที่ตรัสรู้แล้ว ก็ยังมีคนกล่าวหาว่าไม่ใช่พระอรหันต์จริง แต่พระองค์ทรงไม่ตอบโต้ ไม่โกรธ ไม่ต้องการพิสูจน์ เพราะจิตที่หลุดพ้นแล้ว ไม่ต้องการความยุติธรรมทางโลก แต่ต้องการความสงบทางธรรม พระองค์จึงตรัสว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ แปลว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีใครจะมาให้ความยุติธรรมแก่เราได้มากไปกว่า ความยุติธรรมในจิตเราเอง เมื่อเราเข้าใจตรงนี้ เราจะเริ่มเห็นว่า คนที่ทำชั่วแล้วดูเหมือนได้ดีนั้น เขาไม่ได้ชนะอะไรเลย เขาแค่เดินเร็วในทางที่ลงเหว ส่วนคนที่ทำดี แม้เดินช้า แม้เจ็บ แม้โดนเหยียบ แต่เขาเหมือนกำลังเดินขึ้นภูเขาทุกก้าวที่ก้าวคือการยกระดับจิตขึ้นไปอีกนิด และถึงแม้จะยังไม่ถึงยอดในชาตินี้ แต่ทุกการกระทำที่บริสุทธิ์ มันจะไม่หายไปไหนเลย เพราะพลังของกรรมดีจะฝังอยู่ในจิตวิญญาณนั้น เหมือนเมล็ดพืชที่อาจยังไม่งอกในฤดูกาลนี้ แต่เมื่อฝนแห่งโอกาสมาถึง มันจะเติบโตอย่างสง่างามโดยไม่ต้องอวดใครเลยครับ
ธรรมะจึงไม่ได้สอนให้เราทำดีเพื่อให้ได้ดี แต่สอนให้เราทำดีเพื่อไม่ต้องตกต่ำไปกว่านี้อีก เพราะทุกครั้งที่เราทำชั่ว แม้เพียงเล็กน้อย เรากำลังลดระดับจิตของเราให้จมลงไปในห้วงที่มืด และทุกครั้งที่เราทำดี แม้ไม่มีใครเห็น เรากำลังค่อยๆพาจิตกลับขึ้นสู่แสงสว่าง ใครเข้าใจข้อนี้ คนนั้นจะเลิกแข่งขันกับคนอื่น เพราะรู้แล้วว่า การชนะคนอื่นไม่เคยทำให้เราหลุดพ้น แต่การชนะตัวเองต่างหากที่ทำให้เราพ้นจากความทุกข์ ในวันที่คุณเห็นคนชั่วได้ดี อย่าเพิ่งโกรธ อย่าเพิ่งเศร้า แต่ให้มองลึกเข้าไปในจิตของเขา เพราะไม่มีใครที่ได้ดีจากความชั่วโดยไม่มีราคาที่ต้องจ่าย เพียงแต่ราคานั้นอาจยังไม่ถึงเวลาเรียกเก็บ ในทางกลับกัน คนที่ทำดีแล้วดูเหมือนล้มเหลว แท้จริงเขากำลังชนะอยู่ในระดับที่สูงกว่านั้นคือ ชนะกิเลสของตัวเอง และนั่นคือชัยชนะที่ยั่งยืนที่สุดในจักรวาล เพราะเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ไม่ว่าจะมีทรัพย์สินมากแค่ไหน ตำแหน่งใหญ่เพียงใด สิ่งเดียวที่จะปรากฏต่อหน้าเราไม่ใช่บ้าน รถหรือชื่อเสียง แต่คือภาพกรรมที่เราสร้างไว้เองทั้งหมด ถ้าจิตเคยชินกับการเบียดเบียน จิตจะเห็นแต่เงามืด แต่ถ้าจิตเคยชินกับความเมตตา มันจะเห็นแต่แสง พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ซ้อมตายทุกวัน เพื่อให้เรารู้ว่า ทำดีไปเถอะ ถึงโลกจะไม่เห็น แต่จิตเราจะเห็น และแสงนั้นจะเป็นที่พึ่งในยามที่ไม่มีสิ่งใดคงเหลืออีกต่อไป
สุดท้ายแล้วคำถามที่ว่าทำดีเพื่ออะไร จึงอาจไม่ใช่คำถามที่ถูกต้อง เพราะแท้จริงแล้ว การทำความดีไม่ใช่การทำเพื่ออะไร หากแต่คือการเป็นมนุษย์ที่แท้จริงที่สุดต่างหาก เพราะเมื่อใดที่เราทำความดีโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เมื่อนั้นเราจะไม่ใช่เหยื่อของโลกใบนี้อีกต่อไป แต่จะกลายเป็นผู้เห็นโลกตามความเป็นจริง เป็นผู้ที่หลุดพ้น และมีจิตที่บริสุทธิ์เพียงพอ จนไม่ต้องตัดพ้อกับตัวเองอีกต่อไป จำไว้ให้มั่นนะครับว่า ความดีไม่ใช่อาวุธไว้ใช้ต่อสู้กับความชั่ว แต่คือแสงไว้ส่องทางให้จิตเราเดิน ไม่ใช่เพื่อให้โลกยอมรับ แต่เพื่อให้เรายังมีที่พึ่งในวันที่โลกไม่เหลือที่พึ่งใด ๆ เพราะที่สุดแล้ว คนทำดีไม่ได้ช้า แต่กำลังเดินในเส้นทางที่มั่นคงที่สุด ส่วนคนทำชั่ว ก็ไม่ได้เร็วกว่าหรอก เขาเพียงแค่เร่งไปหาความพังที่ไวกว่าเราเท่านั้นเอง ขอให้ทุกท่านจงตั้งมั่นอยู่ในจิตที่บริสุทธิ์ และขอให้ความดีที่ท่านได้เพียรทำนำมาซึ่งความสงบเย็นภายในใจ เป็นพลังให้ท่านยืนหยัดอย่างมั่นคงในทุกสถานการณ์ และจงเชื่อมั่นว่า แสงสว่างของความดี จะส่องนำทางให้ชีวิตท่าน พบเจอแต่ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนตลอดไป โอกาสหน้า ปลุกใจให้ธรรม จะนำเรื่องราวอะไรดีๆ มาแบ่งปันอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้ เพื่อให้ไม่พลาดเรื่องราวธรรมะดีๆ ที่จะปลุกพลังใจให้คุณลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ดีๆ สวัสดีครับ